Channel Muek DIY สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับชุดนี้ครับ เป็นชุดหัวฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ แล้วก็ข้อต่อสวมเร็วของ หัวฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ที่จะใช้ร่วมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ส่วนฝั่งซ้ายด้านนู้นนะครับ เป็นชุดสวมเร็ว แล้วก็หัวฉีดแบบต่างๆ ที่ใช้กับก๊อกน้ำในบ้านทั่วๆไปนะครับ ซึ่งผมทำคลิปรีวิวไปแล้วในตอนที่แล้ว ใครอยากจะหาข้อมูลก็ไปติดตามได้ในตอนที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาว่ากันส่วนนี้ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อชุดฉีด แบบนี้นะครับสำหรับฉีดล้างแอร์ล้างรถนะครับ แบบต่างๆ แล้วก็พวกข้อต่อตัวแปลงต่างๆนะครับสำหรับที่ผมมีก็ลองดูเป็นแนวทางครับเผื่อจะมีประโยชน์ ปกติแล้วเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ทุกยี่ห้อนะเขาจะแถมปืนมาให้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ zinsano รุ่น arctic นะครับ รุ่นที่ผมใช้อยู่นานมาแล้ว ทีเนี้ยเขาก็มีปืนมาให้แบบนี้ครับ แล้วก็มีสายต่อฉีดน้ำแรงดันสูงมาให้ แต่ผมเห็นนะครับใน Shopee Lazada เนี่ยเขามีขายพวกหัวฉีดแบบต่างๆ แบบนี้ฮะสำหรับล้างแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เกิดความสนใจนะครับ ก็เลยจะอยากลองใช้บ้าง แต่ยังคงใช้เจ้าตัวเครื่องฉีดน้ำเครื่องเก่านะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการแปลงนะครับ จากปืนแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นชุดนี้ step แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ จากปลายสายของ ตัวที่น้ำออกของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ย ผมจะต่อเข้ากับตัวหัวฉีดน้ำแบบนี้ครับ หัวฉีดน้ำแบบใหม่ โดยที่มีตัวบอลวาล์วเป็นตัวควบคุมนะครับ การเปิดปิดน้ำโดยที่ไม่ต้องผ่านปืนนะครับ แล้วระหว่างตัวเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัว ข้อต่อสวมเร็วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละ step ครับ เราเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนครับ การที่เราจะนำตัวหัวตัวใหม่ไอตัวที่ออกจากเครื่องฉีดน้ำเนี่ยมาเข้าบอลวาล์วเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันคนละเกลียวกันนะครับ ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่า ปกติแล้วชุดพวกนี้ครับมันจะเป็นเกลียว แล้วที่เป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับ หรือเป็นหุน ส่วนพวกเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเกลียวประเภทมิลลิเมตรนะครับ อย่างเนี้ยครับ อย่างเกลียวของผมเนี่ยเขาเรียกว่าเกลียว M14/1.5 นะครับ หมายความว่าเกลียวเนี่ยความกว้างรอบนอกเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวนี้มาให้ดูนะฮะ เวลาเสียบเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ เกลียวรอบนอกที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ซึ่งมันจะมีความกว้างตัวนี้ของผมเนี่ยประมาณตก 14มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ 1.5 หมายความว่าระยะเกลียวตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับ ซึ่งเกลียวตรงนี้มันแตกต่างกับเกลียวของระบบประปานะครับ ระบบประปาหรือหัวต่อพวกนี้เขาจะใช้เป็นหน่วยเป็นหุ่นหรือเป็นนิ้วนะครับ มันจะคนละเกลียวกัน เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะครับ ถึงแม้ดูภายนอกเผินๆนะครับ เหมือนจะเท่ากันนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่เท่านะครับ ลองดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เกลียวมันมีลักษณะแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ อันเนี้ยได้ประมาณ 13.7 หรือประมาณ 14 มิลลิเมตรนะครับส่วนตัวนี้ เนี่ยครับมัน 12.8 เท่านั้นเอง มันคนละสเกลกันนะครับเพราะฉะนั้นมันใส่ด้วยกันไม่ได้ครับทีนี้พอใส่ด้วยกันไม่ได้มันก็จะต้องแปลงละครับวิธีการแปลงก็คือเขาจะมีหัวขายนะครับ แบบนี้ครับด้านหนึ่งนะครับจะเป็นเกลียวที่เป็นลักษณะมิลลิเมตรอีกด้านหนึ่งจะเป็นหุ่นนะครับอย่างกรณีเนี้ยผมต้องการจะต่อจากปลายนี้ถูกไหมครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับตัว หัวบอลวาล์วตัวนี้ที่เป็นระบบนิ้วกับระบบมิลลิเมตรตัวนี้นะครับจะทำการแปลงนะครับตัวเนี้ยเป็น เกลียวนอกนะครับเจ้าหัวของผมเป็นเกลียวนอกก็เสียบไปแบบนี้ครับ แล้วก็ขันเข้าไปแบบนี้ตัวเกลียวนอกจะเป็นเกลียว14มิลลิเมตร เสร็จแล้วแปลงมาเป็นเกลียวในนะครับที่ผมเลือกใช้เกลียวในเนี่ยก็จะไปสวมกับตัวบอลวาล์วตัวนี้ครับซึ่งเป็นระบบ2หุ่นนะครับเกลียวบอลวาล์ว2หุ่น คือระบบประปาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นหุ่นนะครับหรือเป็นนิ้วนะครับ1/4สัญลักษณ์ตรงนี้ก็หมายความว่า1/4นิ้วนะครับ1นิ้วมี8หุ่นเพราะฉะนั้น1/4ก็เท่ากับ2หุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ระบบมันจะเป็นประมาณนี้ครับที่ผมเลือกมาประมาณ2หุ่นนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ครับก็จะได้ละ1ชิ้นนะครับชิ้นต่อไปนะครับ ที่เราจะต่อไปเนี่ยอย่างเงี้ยเรายังจะไม่สามารถเสียบเข้ากับหัว ฉีดของเราได้เลยนะครับผมจะแปลงนะครับจากตัวเนี้ยมาเป็นตัวเนี้ยด้วยตัวคอปเปอร์ตัวเมียตัวนี้ครับ คอปเปอร์ตัวเมียตัวนี้ซึ่งเกลียวในตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกลียว1/4นะครับหรือ2หุ่นเราก็สามารถเสียบตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วถูกไหมครับเสร็จแล้วตัวหัวสวมเร็วของเราเนี่ยมันจะมีหลายแบบถูกไหมครับเราก็ สามารถเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายแบบนี้ครับเราจะเปลี่ยนหัวนี้ก็ได้นะครับหรือจะแบบเป็นแบบยาวนะครับแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวเพราะว่ามันเป็นแบบคอปเปอร์สวมเร็วนะครับเป็นหัวสวมเร็ว นี่คอนเซ็ปต์ของผมนะครับนี่คือ step 1หรืออีกแบบหนึ่งนะครับหัวอีกแบบหนึ่งที่เขานิยมใช้ล้างแอร์กันนะครับคือหัวแบบนี้ครับ ก็สามารถหาซื้อได้เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียด ที่ซื้อมาอีกทีหนึ่งนะครับ หัวแบบนี้เนี่ยเกลียวของเขาตรงนี้เนี่ย เป็นเกลียว1/4ครับเกลียวในหัวแบบนี้เป็นเกลียวใน1/4นะฮะแล้วก็เราจริงๆเราสามารถเอามาต่อกับอย่างนี้ได้เลยฮะ นี่ เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้เลย แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ความต้องการของผมนะผมต้องการเป็นหัวสวมเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแปลงตรงนี้อีกต่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนเป็นหัวแบบอื่นเนี่ยมันจะได้สะดวกสบายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปซื้อตัวแปลงมาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็เป็นเกลียว1/4เหมือนกันครับนี่ก็เกลียวใน1/4นี่เกลียวนอก1/4นะครับพอสวมเข้าด้วยกันแบบนี้ปุ๊บตัวนี้จะเป็นหัวสวมเร็วตัวผู้นะครับแบบนี้ แล้วตัวนี้นะครับเราใส่หัวสวมเร็วตัวเมียเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตายเลยครับเราไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วนะครับแล้วก็จะเสียบตรงนี้แทนนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็จะสะดวกสบายนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนหัวอื่นนะครับก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ หรือกรณีที่เราจะกลับไปใช้ปืนเก่านะครับของเรานะครับ ปืนเก่าตัว zinsano ของเราเนี่ย ตัวปืนเก่าเขานะครับ เขาจะมีหัวสวมเร็วของเขาอยู่แล้วนะครับถ้าใครใช้ zinsano arctic จะรู้ว่าตัวปืนฉีดน้ำล้างเนี่ยจะเป็นหัวลักษณะแบบนี้ ทีนี้เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมานั่งถอดตรงนี้อีกครับ ซึ่งมันจะไม่สะดวกนะครับผมก็เลยไปซื้อตัวแปลงมาอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้ก็จะแปลงนะครับจากเกลียวนะครับเกลียว1อันนี้เป็นเกลียว M14 นะครับแปลงจากเกลียว M14 เนี่ย เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กลายเป็นหัวสวมเร็วแล้วครับ นี่เรียบร้อยครับเป็นตัวผู้หัวสวมเร็ว1/4นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายครับแบบนี้ครับ แค่นี้เองเราก็สามารถใช้ปืนของเก่าได้นะครับ หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าตัวหัวล้างแอร์ของเราแบบใหม่ก็ได้เลยครับอย่างนี้ครับ แบบนี้ครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เล็งเห็นว่าการที่เราควบคุมตัวบอลวาล์วอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเนี่ย เครื่องฉีดน้ำนะครับมันมีแรงดันสูง แล้ว การที่จะเปิดปิดวาล์วเนี่ยมันอาจจะจับไม่ถนัดนะครับผมก็เลยไปซื้อปืนมาอีกทีนึงครับเป็นตัวนี้เพื่อที่จะ ให้มันง่ายต่อการควบคุมสิ่งเหล่านี้ครับหัวฉีดน้ำต่างๆเหล่านี้ทีนี้ตัวปืนเนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขา ผมซื้อมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเขาจะแถมตัว นี้มา1ตัวนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะยังเสียบตรงนี้ไม่ได้ถูกไหมครับเราก็จะต้องหาหัวแปลงอีก1ตัวนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อหัวนี้มาเพิ่มนะครับก็คือตัวเนี้ยเขาที่ปืนที่ผมซื้อมาเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเกลียวมิลลิเมตรนะครับขนาด22มิลลิเมตรผมจะแปลงเกลียวเนี่ยเป็นเกลียวนี้ครับก็คือเป็นข้อต่อสวมเร็ว1/4นะครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ขันไปได้เลยครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเวลาเราจะใช้ปืนนะครับเราก็เสียบแบบนี้ได้เลยแล้วตัวปืนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นคอปเปอร์สวมเร็วตัวเมียอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถใช้กับตัวหัวใหม่ของเราได้เลยครับ นี่แบบนี้ครับ หรือว่าจะแบบอื่นนะครับถ้าเราจะอยากจะเปลี่ยนรูปแบบก็ได้เลยครับก็ง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับกรณีที่ทางน้ำออกตรงนี้ครับของเครื่อง zinsano ของผมนะครับ ก็ผมจะใช้แปลงเป็นหัวต่อสวมเร็วด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยขนาดเนี่ยมันจะไม่เท่ากับตัวปลายสายที่เราไปต่อกับตัวปืนนะครับตัวปืนเนี่ยจะ m14 ถูกไหมครับอันนี้จะเป็น m22 ครับเขาจะใหญ่กว่านะครับซึ่งปกติแล้วทางน้ำออกด้านต้นนะครับมันจะใหญ่แล้วก็ค่อยๆรีดลงมาเป็นตัวเล็กนะครับ เราไม่ควรแปลงให้มันเป็นตัวเล็กนะครับเพราะว่าตรงนี้แรงดันจะต้องสูงนิดนึงนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ขนาดเดิมของมันครับก็คือ m22 นะครับผมก็ไปซื้อเจ้าตัวนี้มาครับ ซึ่งหน้าตามันก็จะเหมือนกับตัวที่เราเสียบเข้าไปตรงนี้ฮะของเก่าเขาจะเสียบแบบนี้ครับ นี่เราก็หมุนเข้าไปแบบนี้นะฮะแต่ตัวของใหม่เนี่ยผมก็จะซื้อมาลักษณะคล้ายๆเดิมแล้วก็เสียบแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนเข้าไปซึ่งเพิ่มเติมนิดนึงฮะตรงนี้เราต้องดูให้ดีนะครับเวลาที่เราไปซื้อหัวต่อตรงเนี้ย ขนาดเขาเนี่ยมันจะต้องมีขนาดเฉพาะนะครับอย่างกรณีเนี้ยของผมเนี่ยประมาณ15มิลลิเมตรนะครับตัวหัวในนะฮะ15เราจะต้องวัดให้มันเท่ากันนะครับบางรุ่นก็เป็น14นะครับเกลียวนอกเนี่ยเป็น m22 ก็จริงแต่หัวในเนี่ยเราจะต้องดูให้มัน พอดีกันนะครับ ของผมเป็น15นะครับต้องเลือกซื้อให้ถูกนะครับบางคนไปซื้อ14มามันก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวระบบเนี่ยตัว O-ring อ่ะจะต้องไปฟิตอยู่ในรูนี้พอดีครับเนี่ยอย่างนี้ครับ ถ้าเล็กไปมันก็จะไม่ฟิตน้ำก็จะรั่วนะครับต้องวัดให้ดีนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนาดรูครับ มันดูเล็กผิดปกตินะฮะ มันเล็กกว่าของเก่านะครับ ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราตรงนี้มันแรงดันสูงเราควรจะให้ขนาดเนี่ยเท่ากับประมาณเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดขนาดรูให้ดูนะครับ ของเก่าเนี่ยตกอยู่ราวๆประมาณ 7.6 มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนของใหม่เนี่ย มันอยู่ 6.4 เท่านั้นเองครับ มันห่างรูมันตีบลงไปตั้งเยอะนะครับมันถ้ารูมันตีบมากๆขนาดนี้มันมีโอกาสที่แรงดันมันจะไหลไม่สะดวกนะครับตรงต้นเนี่ยแรงดันจะสูงกว่าตอนปลายนะครับเพราะว่าตอนช่วงเริ่มต้นปั๊มออกมาใหม่ๆนะครับ วิธีสังเกตพวกนี้ก็ดูจากปั๊มตามบ้านก็ได้ครับเขาจะไม่พยายามลดข้อต่อบริเวณตัวปั๊มใกล้ๆกับปั๊มนะครับเขาจะต้องต่อสายไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยลดนะครับหรือข้องอก็เหมือนกันเราพยายามจะไปงอหรือไปลดนะครับแรงดันมันจะสูงตรงนี้แล้วมันจะทำให้ตัวปั๊มพังได้เร็วครับโอเค ตรงเนี้ยปรากฏว่ามันผมซื้อมาแล้วมันก็ใส่ได้พอดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ทีเนี้ยตัวโอลิงสินค้าที่มาเนี่ยที่ผมสั่งเนี่ยโอลิงมันดันเล็กไปครับเล็กไปแล้วมันก็เลยมีน้ำซึมออกมานะฮะ ผมก็เลยต้องไปหาโอลิงมาเปลี่ยนเพิ่มนะครับทีนี้ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือรูมันเล็กด้วยนะฮะผมก็เลยไปซื้ออีกแบบหนึ่งมาครับเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้จะไม่มีตัวสวมเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นเปื่อยๆล้นๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วเขาจะมีประเก็นอยู่ข้างในตรงนี้ครับคอยนาบอยู่กับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับหมุนเลย นี่ครับก็จะได้ตัวคอปเปอร์ ตัวหัวต่อแบบสวมเร็วมาแล้วนะครับซึ่งเราก็จะอันเนี้ยมันเป็นขนาด 3/8 นะครับหรือ3 หุนนะครับซึ่งมันจะใหญ่กว่าเจ้าตัวพวกนี้นะพวกเนี้ยมันเป็นขนาดอันเนี้ย 1/4 นะครับเนื่องจากมันเป็นปลายสาย อันนี้มันเป็นต้นสายนะครับเราก็ใช้ขนาดตามของเดิมเลยที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้อันนี้เป็น 3/8 มันก็จะใหญ่หน่อยนะครับแล้วนี่ก็เป็นหัวต่อสวมเร็วก็สวมมาแบบนี้ครับส่วนอีกปลายด้านหนึ่งครับก็แน่นอนครับว่าก็ไปสวมกับตัว นี่ครับ นี่ เจ้าตัว ปลายสายของเก่านะครับสายแรงดันสูงก็สวมเข้าไปเลยครับแบบนี้ตัวโอลิงเนี่ยก็จะไปฟิตอยู่ข้างในพอดีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าขนาดนี้ต้องวัดให้พอดีนะครับ15นะครับ บางรุ่นก็14นะครับเราต้องวัดก่อนซื้อนะครับไม่งั้นเดี๋ยวซื้อผิด ก็ใส่เข้าไปเลยครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ขัน เกลียวนอกเข้าไปเป็นแบบนี้ครับก็จะกลายเป็นหัวสวมเร็วแล้วนะครับเป็นแบบนี้ ซึ่งเวลาผมเลิกใช้งานเครื่องนะครับมันก็จะสะดวกครับไม่ต้องมานั่งหมุนนะครับ การที่ผมต่อแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันก็ ไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับในชีวิตจริงนะครับ ถ้าเราอยากจะประหยัดงบประมาณเราเอาเท่าที่จำเป็นก็พอครับอย่างสมมุติว่าผมต้องการที่จะใช้หัวฉีดฝักบัวตัวนี้นะครับในการล้างแอร์นะครับผมก็จะเลือกแค่ตัวแปลงนะครับจากเกลียวนะครับ มิลลิเมตรไปเป็นหุนนะครับ14 m14 มิลลิเมตรนะครับไปเป็น2หุนแล้วผมก็จะใช้ตัวบอลวาล์วตัวนี้ครับนี่ ก็1ตัวนะครับแล้วก็เสียบเข้ากับตัวหัวฉีดล้างแอร์แบบฝักบัวตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้เองครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับบางคนที่นานๆใช้ทีนะครับผมคิดว่าซื้อเจ้าตัวพวกนี้ไปมันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับก็ใช้ตามความจำเป็นของเราที่เราต้องการนะฮะหรือถ้าใครสนใจก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนเลยนะครับ วัตถุประสงค์คลิปนี้แค่จะแนะนำตัวอุปกรณ์ต่างๆเฉยๆนะครับว่ามันมีแบบไหนให้เลือกใช้บ้างเราก็เลือกใช้ตามความต้องการของเราครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับข้อต่อแต่ละข้อนะครับ ข้อต่อไหนที่เราต้องใช้เทปพันเกลียวบ้างและข้อต่อไหนที่ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าเป็นข้อต่อที่มีลักษณะเป็น O-ring อย่างนี้ครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับตัว O-ring จะทำหน้าที่เป็นตัวซีลน้ำเองนะครับหรือเจ้าตัวหัวแปรงแบบนี้นะครับที่มันจะมีตัวประเก็นยางข้างในแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้ฮะก็ตัวประเก็นยางจะเป็นตัว ทำหน้าที่ซีลน้ำเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้แค่บางส่วนเท่านั้นครับถ้าเราพิจารณาแล้วถ้าเราเป็นการสวมเกลียวกับเกลียวแบบนี้ครับอย่างเงี้ยต้องใช้เทปพันเกลียวนะฮะเพราะว่าน้ำมันจะรั่วไม่อยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเจ้าตัว หัวต่อสวมเร็วเนี่ย แบบนี้นะครับมันเป็นทองเหลืองนะครับจะแตกต่างจากแบบตัวพลาสติกมันก็จะทนนะครับตัวเกลียวล็อกเนี่ยทุกอย่างตรงนั้นน่ะ ระบบพลาสติกเขาก็จะเป็นพลาสติกหมดนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นลูกปืนครับเนี่ยเห็นไหมครับลูกปืนถ้าเรา ดึงมันลงมาเนี่ยตัวลูกปืนมันก็จะให้ตัวได้นะครับเพื่อที่จะให้เจ้าตัวหัว ข้อต่อคอปเปอร์สวมเร็วเนี่ย เข้าไปได้นะครับเสร็จแล้วพอสวมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราปล่อยเกลียวคืนไปเนี่ยตัวลูกปืนนะครับเขาก็จะทำหน้าที่ไปนั่งอยู่บนบ่าบนร่องตรงนี้ครับมันก็ทำให้ล็อกนะครับแล้วก็จะอยู่แบบนี้ครับ นี่คือลักษณะการทำงานของเจ้าตัวคอปเปอร์สวมเร็วนะครับแล้วถามว่าน้ำตัวนี้ไม่มี O-ring เลยมันอยู่ได้ยังไง O-ring เนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในตัวนี้ครับ กล้องเห็นไหมเอ่ย เนี่ยเห็นดำๆนะฮะดำๆในกล้องตรงนั้นเป็น O-ring นะฮะเวลาเราเสียบเจ้าตัวนี้ลงไปนะฮะ เนี่ยอย่างนี้ครับ เจ้าตัวปลายบริเวณปลายตรงนี้ฮะมันจะไปกดอยู่กับตรง O-ring แล้วก็ O-ring มันก็จะเสียบพอดีกับตรงนี้นะครับมันทำให้น้ำไม่รั่วจากตัว O-ring ตรงนี้ฮะเนี่ยเห็นขอบดำๆตรงกลางเนาะ เพราะฉะนั้น O-ring มันซ่อนอยู่ในคอปเปอร์ตัวเมียครับ เรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องราคาทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาเนี่ยมาจาก Lazada หรือไม่ก็ Shopee ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมด 100% เลย ทีนี้ราคานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วพวกหัวอย่างเงี้ยครับ ตัวเมียเนี่ยจะแพงกว่าตัวผู้นิดนึงนะครับสำหรับตัวข้อต่อเนี่ยตัวเมียตกราวๆ 60-70 บาทนะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยตกราวๆ 40-50 บาทปะผมตีว่า50 บาทตัวนี้70 บาทละกันตัวเมียจะแพงกว่าประมาณสัก20 บาทนะครับ หรือบางร้านนะครับเขาขายเป็นคู่กันนะครับเราก็จะราคามันก็จะถูกลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะก็พยายามเลือกเอาครับผมก็ mix and match บางทีผมก็ซื้อเป็นคู่บางทีผมก็ซื้อเดี่ยวนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมซื้อชุดนี้ อย่างนี้นะครับชุดนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ เขาขายเป็นชุดอย่างนี้ฮะ3ชิ้นนะครับก็คือจะมีหัวฝักบัวนะครับ เกลียวใน 1/4 แล้วก็ตัวบอลวาล์ว 1/4 เกลียวนอก แล้วก็มีตัวหัวแปลงจากตัวมิลลิเมตรมาเป็นตัว 1/4 นะครับ 3 ชิ้นเนี้ยเขาขายรวมกันนะครับ280 บาทที่ผมซื้อมานะครับ ใน Lazada Shopee มีครับ search ได้เลยครับ ถ้าใครอยากได้ แล้วส่วนอื่นพวกนี้ครับตัวละ 50 บาทนะครับ ตัวผู้ประมาณตัว 50 บาท ถ้าอย่างนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นตัวใหญ่ 3/8 หรือ 3 หุ่นนะครับ ยิ่งตัวใหญ่ก็จะยิ่งแพงขึ้นไปนะครับ อย่างตัวนี้ผมได้มาประมาณ 150 บาทนะ เป็นคู่ที่ผมซื้อมานะ มีแค่หัวนี้แล้วก็ปืนเนี่ย อันเนี้ย100 กว่าบาทนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองไม่ได้แพงนะครับ ข้างในนี่มันไม่ใช่พลาสติกนะครับ ข้างในเป็นท่อทองเหลืองนะครับ ตัวพลาสติกทำหน้าที่หุ้มเท่านั้นเอง ถ้าดู แกนเนี่ยเราจะมีตัว กดเป็นท่อทองเหลืองอยู่ข้างในนะครับ เป็นไกปืน ตัวนี้ผมได้มา100 กว่าบาทนะครับ ถ้าตรงเนี้ยตรงหัวแปลงตรงเนี้ยมันมีขายแบบว่าเป็น 14 มิลลิเมตรเลยก็มีนะครับสำหรับบางคนที่จะเอามาต่อกับถ้าปืนใครพังจะต่ออย่างนี้เลยก็ได้ครับ ก็ซื้อแบบ 14 มิลลิเมตรนะครับ มันมีให้เลือกหลายแบบมากเลยครับ แล้วก็หัวฉีดน้ำแรงดันพวกนี้นะฮะ ผมได้มาตัวละประมาณ 70 บาทถึง 80 บาทนะครับสำหรับตัวเล็ก หัวยาวเนี่ยมันตกราวๆ100 บาทนะฮะชิ้นละนะครับราคาต่อชิ้นประมาณ 100 บาท อันเล็กนี่ประมาณ 70-80 บาทนะครับ อันยาวก็จะแพงกว่านิดนึง พยายามเลือกซื้อในร้านที่มันมีโปรโมชั่นนะครับ ผมดูใน Lazada Shopee เนี่ยมันจะมีร้านที่ลดราคานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลยนะฮะเพราะผมพยายามจะใส่ detail ใส่รายละเอียดให้ได้เยอะๆนะครับ แต่จะใส่มากกว่านี้ก็จะยาวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีคนดูซะเปล่าๆสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูรีวิวการใช้หัวฉีดแบบต่างๆนะครับของหัวฉีดแรงดันสูงที่ผมซื้อมาเนี่ยว่าไปใช้ล้างแอร์จริงๆล้างรถจริงๆเลยนะครับว่ามัน work ไหมแล้วแต่ละหัวนี่ใช้กับสถานการณ์แบบไหนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Muek DIY ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ